ดูนะคะ นี่ขนาดเขาคนเขายืนอยู่นะ ดูข้างหลังเขาภูเขาไฟก็ยังระเบิดอยู่อย่างนั้นนะคะ เนี่ยค่ะลาวาเริ่มไหลลงมา ดู เนี่ยดูกลุ่มควัน บางปีเขาบอกมีเฉพาะกลุ่มควันนะคะ ลาวาไม่ไหลก็จะเป็นอย่างนี้ อ่านี่ดูดูภาพนี้สวยงามมากค่ะ คือยืนเป็นเอ่อ silhouette นะคะ เป็นภาพ silhouette ที่ดูสวยงาม แต่ว่า อ่าภายใต้ความสวยงามนั้นก็คือน่ากลัวมาก เพราะว่าเบื้องหน้าของเด็กผู้หญิงคนนี้ก็คือเป็นกลุ่มควันน่ะนะคะ จากภูเขาไฟ เพราะนั้นภาพ silhouette ภาพนี้จึงให้ความหมายได้มากมายเลยค่ะเราดู silhouette ทุกครั้งจะเป็น silhouette จาก พระอาทิตย์ใช่ไหมคะ แต่นี่เป็น silhouette จากภูเขาไฟระเบิดนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ อ่า ก็ถือว่ามาหาความรู้นะคะ มาเปิดโลกทัศน์ ที่มันมีหลากหลายให้เราได้รู้ได้อยู่ได้ชมว่าเราอยู่ประเทศไทยนั้นอยู่ใต้โพธิสมภารของในหลวงนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ประเทศสยามเนี่ยโอ้โหสุดยอดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นจงภูมิใจในบ้านเกิดของเรานะคะ บ้านเมืองเขาน่ากลัวกว่าเราเยอะเลยค่ะ